เรามาจากกรุงเทพครับ
นครปฐมครับ
ครัวซองมันเป็นแบบมีหลายชั้นเหมือนแบบไปกินร้านดีๆที่ต่างประเทศเลย
คือชั้นแป้งมันจะบาง ตัวข้างนอกครับกรอบแต่ไม่ไหม้แต่ข้างในนุ่ม
มันแตกต่างจากครัวซองทั่วไปที่เราเคยกินอะไรเงี้ยครับ
กินแค่คำแรกอ่ะผมก็เดินเข้าไปสั่งเหมาหมดร้านเลยครับ
ก็ชื่อปัณวิทย์นะครับ วิทยากรเลิกชื่อเล่นชื่อปันครับ มันเริ่มมาจากว่าผมเรียน pâtisserie มาจากเลอกอร์ดองเบอร์ดุสิตที่บ้านคุณแม่เป็นคนชอบกินครัวซองอยู่แล้ว ทีนี้พอไปทำเองก็เลยติดพันติดลมมาว่ามันสนุกแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบ จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยตั้งใจแค่ทำเป็นครัวเอาไว้สำหรับเสิร์ฟฝั่งรีสอร์ทแต่ไปๆมาๆก็ทำแล้วก็คือทำเป็นคาเฟ่ไปเลยดีกว่า มันมาจากว่าครัวซองเนี่ยแปลว่าพระจันทร์เสี้ยว แล้วเราอยากจะได้ชื่อไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับครัวซอง ก็เลยมาเป็นที่มาของชื่อกังสดาลครับ หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของการ matching วัตถุดิบ แล้วก็การใช้วัตถุดิบที่ไม่เหมือนกัน ครัวซองที่เนี่ยเราใช้ยีสต์ที่เราเลี้ยงเอง ก็จะมียีสต์หลายๆรส ซึ่งเราก็จะดูว่าเราจะใช้กับครัวซองตัวไหน อย่างครัวซองธรรมดาเนี่ยครับก็จะเป็นใช้เนยกับ ingredient คนละแบบกับครัวซองโฮลวีตเราใช้เนยหลายชนิดครับกับครัวซองแต่ละแบบขนมในแต่ละตัวในร้านเนี่ยเราใช้วัตถุดิบที่มันควรจะเหมือนกันแต่ว่าเราแยกเพราะเราต้องการ matching ให้มันได้อะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของรสชาติ ธรรมดานะครับก็เป็นคลาสสิกของเราเลย แล้วก็จะมีโฮลวีตจะมีอัลมอนด์ครัวซอง มีช็อกโกแลตครัวซอง มีลิ้นจี่ครัวซอง แล้วก็จะมีเป็นคาราเมล Danish นี่คือจะเป็น base หลักๆ เราก็จะมีครัวซองที่เป็นของคาวด้วยเหมือนกัน อันนั้นก็คือจะสั่งทำณตอนนั้นเลย เราไม่ได้ทำล่วงหน้าไว้ ก็จะเป็นพวกสไตล์แบบแฮมชีสเบคอนไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ในซอยวัดช่องลม อยู่ตรงข้ามรีสอร์ทย่าวินจันทร์ครับ เปิด 10 โมงครับ ปิดทุ่มหนึ่ง หยุดทุกวันพุธครับ ก็ฝากมาชิมครัวซองที่ร้านกังสดาลด้วยนะครับผม